สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มน้อง Baby Three คอใหม่กันค่ะ คราวนี้จะเป็นน้องสัตว์เลี้ยงผสมกับผลไม้นะคะ น่ารักแล้วก็สร้างสรรค์มากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องใหม่ยังไม่ได้แกะนะคะ ปอยสั่งมาลุ้นเองค่ะสำหรับพิกัดเดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ คราวนี้จะมีทั้งหมด 8 แบบกับอีก3 Secret นะคะ ตัวแรกจะเป็นน้องมังกรแก้วมังกรค่ะ ตัวที่2เป็นน้องเป็ดลูกแพรนะคะ ตัวที่3เป็นน้องวัวอะโวคาโด ตัวที่4เป็นน้องโคอาล่าบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็ตัวที่5จะเป็นน้องกระต่ายกล้วยค่ะ ตัวนี้น่ารักเหมือนปิกาจูเลยนะคะ ส่วนตัวที่6จะเป็นน้องหมาแอปเปิล แล้วก็ตัวที่7เป็นน้องไก่สตรอเบอรี่ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นน้องหมูลูกพีชนะคะ ส่วนตัว Secret เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็ Super Secret จะเป็นเชอรี่ค่ะ ส่วนตัวเซอร์ไพรส์อันนี้จะเป็นน้องลิงมะพร้าวนะคะ สำหรับตัวที่ปอยอยากได้เนี่ยก็จะเป็นน้องกระต่ายกล้วยตัวนี้ค่ะ กับน้องหมาแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องลุ้นกันค่ะว่าปอยจะได้มาเป็นตัวไหน นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับตัวที่ปอยได้มาจะเป็นน้องหมาแอปเปิลนะคะ เป็นตัวที่ปอยอยากได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น้องหน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ คราวนี้น้องมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เป็นกลิ่นหอมคล้ายๆกับกลิ่นผลไม้นะคะ สำหรับน้องหมาที่ปอยได้มาจะเป็นหน้าผากสีม่วง ตากลิ้ง 360 องศา ปากแลบลิ้น แล้วก็แก้มจะเป็นรูปผีเสื้อแบบใหม่ค่ะ หน้าตาน่ารักมากๆเลยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ด้านหลังจะมีหางน้องหมาแบบนี้ แล้วก็ด้านบนมีที่ห้อยนะคะ ฝั่งซ้ายกับขวาจะมีที่สำหรับคล้องสายคล้องแยกค่ะปอยชอบน้องหมาตรงหูน้องนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเท้าน้องมาด้วย 2 อันแบบนี้นะคะ ตัวนี้น่ารักถูกใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้ต่อมามาดูที่การ์ดของน้องกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องหมาแอปเปิลนะคะ การ์ดก็น่ารักค่ะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนหน้าน้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องหมากับน้องช้าง V3 ตัวนี้นะคะ หน้าผากสีชมพูจะได้เข้ากับสีของน้องแอปเปิลค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นช้อนสั้นนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าน้องเสร็จแล้วก็ดูน่ารักดีเลยนะคะ สีเข้ากับตัวน้องเลยค่ะ ได้น้องหมาตัวนี้ก็ถูกใจมากๆนะคะ คราวนี้ที่ปอยประทับใจก็คือกลิ่นหอมค่ะ ปอยชอบกลิ่นหอมแบบนี้มากๆเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ